ก็คุณหวานก็บอกแล้วอย่าเป็นคนหวานมากเห็นไหมยุงกัดเลยดูฉันสิ
ฉันไม่ใช่หวานอะไรนะคะ
เฟื่อน
<laughs> Sweet and sour you know.
นั่นภาษาไทยแปลว่าเฟื่อนค่ะ เขาบอกว่าห้องเสียงดังเพราะอยู่ในสปา เรามา ดูโรงแรม Six Sense ที่สมุยกัน นี่คือ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ บ่ใช่ว่าบ่มีไผอยู่นะ มีคนอยู่แต่ว่าอยู่ในสปาเขาต้องเงียบๆมี5ห้อง แต่ละห้องก็จะแบบ มีสปาแล้วก็ มีห้องแบบอย่างเงี้ยเพดิคิวเมดิคิวตัดหนัง โดยเฉพาะแล้วก็เลิศอยู่นะ แล้วก็ซีวิวนะคะ เหมือนอยู่ในป่าโอ้ยฟิตเนสผู้ชาย นี่คือฟิตเนสค่ะ มีผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ข้างล่างด้วย ฟิตเนส